หมายเลขทะเบียนสเสือดชดา 6044 กทม เจ้าของนายเป็นของเจ้าของรถเบนซ์หมายเลขทะเบียนขอระฆังทอทง360 กทม ให้ไปขยับรถท่านด่วนให้ไปขยับรถท่านด่วน และท่านใดเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เวฟสีแดง หมายเลขทะเบียน1กไก่คควาย318บึงกาฬ มอเตอร์ไซค์เวฟสีน้ำเงิน1กต42493บึงกาฬ1กต2493บึงกาฬขยับรถท่านด่วน ขยับรถท่านด่วนประชาสัมพันธ์เนาะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรแจ้งมา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทุกท่านที่เดินทางมาขององค์หลวงปู่ซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่า ให้พวกเรากราบสักการะเป็นวาระสุดท้ายขององค์หลวงปู่ องค์หลวงปู่นั้น ท่านถือว่าเป็นพระมหาเถระ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ ได้ไปงาน เผาสรีระสังขารขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่ง ได้จัดงานที่ วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองสกลนคร องค์ท่านในสมัยนั้นท่านบวช ได้เพียง1 พรรษา โอ้หลวงปู่เป็นพระหนุ่มที่เดินทางจาก เขตอำเภอบ้านม่วงอำเภอสว่างแดนดิน
ข
ไปร่วมงาน
ออนุญาตพระอาจารย์สักครู่นะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเจ้าของรถนะครับกไก่บใบไม้5453สกลนครโตโยต้าสีทองนะครับตอนนี้รถท่านจอดขวางทางเข้าเจดีย์ใช่ไหมครับ ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับเจ้าของรถนะครับกไก่บใบไม้5453จังหวัดสกลนครโตโยต้าสีทองนะครับรถท่าน จอดขวางทางเข้าเจดีย์
ความสามัคคีขาดความพร้อมเพรียง งานการก็ไม่สามารถสำเร็จเสร็จสิ้นได้ แต่วันนี้เราได้เห็นพุทธศาสนิกชน ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งฆราวาสญาติโยมได้มาร่วมกันทุก ส่วนทุกหน้าที่ในเขตจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง พวกเราได้เห็นเขตสกลนครรูปสุดท้าย คือพระเดชพระคุณพระราช มงคล พระเดชพระคุณพระราชวชิระมงคลมุนี หลวงปู่สุธรรมธรรมปาโล อดีตประธานสงฆ์ วัดเทพกัญญาราม ตำบล ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2569 ที่ผ่านมา ไปร่วมงานในวันและเวลาดังกล่าว สำหรับวันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้มาร่วม แรงร่วมใจพร้อมทั้งหมู่สงฆ์องค์สามเณรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้มาร่วมกันจัดงานถวาย ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ก็ขออนุโมทนาบุญทุกภาคส่วน กราบขอบพระคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป พระญาติสาธุชนทุกท่านที่ได้มีโอกาสนี้ ก็ขอเจริญพรเชิญ ที่จะเข้ามาบูชาพระไตรตามกำลังศรัทธา ได้มากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ใกล้ๆบริเวณ ขณะนี้กิจการทานก็ได้ตั้ง สรีระสังขารของหลวงปู่เด่นเป็นสง่า องค์หลวงปู่แสดงธรรม ให้พวกเราฟังเป็นกันสุดท้าย แสดงถึงความ สิ้นไปแห่งสังขาร แสดงถึงมรณะภัย คือความตายที่ได้เห็น ได้รับรู้เป็นที่ประจักษ์ตาประจักษ์ใจณขณะนี้ เราได้รับทราบรับรู้ว่า บุญกุศลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้สร้างไว้นั้นเต็มเปี่ยม ที่จะล้นเหลือมาถึง ลูกหลานมาถึง ญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางมา ก็ขออนุโมทนา แด่ทุกท่าน ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ ก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางมากราบมาสักการะมา บูชาองค์หลวงปู่นั้นได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ พบสิ่งที่ประเสริฐ พบสิ่งที่ เป็นคุณงามความดีตลอดชีวิตของท่าน ในปีนี้และปีต่อๆไป ก็จะเดินพรสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางมาขณะนี้ทางกองอำนวยการของเรา ก็ยังเปิดให้ทุกท่านนั้นได้ เข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ใกล้ๆซึ่งวันพรุ่งนี้ ก็จะมีพิธีการตั้งแต่ช่วงเช้าทำบุญใส่บาตร มีช่วง 10 โมง ไฟพระราชทานพระราชทานเพลิง ซึ่งวันพรุ่งนี้ พิธีพระราชทานเพลิงจริงก็น่าจะประมาณ 20 นาฬิกานะ สำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ในช่วงนี้ทุกท่านที่มาก็ขอเจริญพรเชิญ ได้เข้ามาวางผ้าไตร และก็บูชาองค์หลวงปู่เป็นปฏิบัติบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ถวายแด่องค์หลวงปู่เป็นวาระสุดท้าย ในฐานะญาติธรรมในฐานะ ลูกหลาน ในฐานะญาติธรรมขององค์หลวงปู่ซึ่งองค์หลวงปู่นั้นถือว่าเป็น จากพวกเราไปทุกท่านก็คงจะ รับรู้รับทราบข่าวสารนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งมาถึงวันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ที่เดินทางมาก็ขอเจริญพรเชิญ ทุกท่านนะได้เข้ามาร่วม บูชาพระไตรและก็ ร่วม กราบสรีระสังขารของหลวงปู่ไปเรื่อยๆคุณโยม จากเวลานี้ไปถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา เพื่อจะประกอบพิธี สวดพระอภิธรรม และก็แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ในค่ำคืนนี้ ทุกท่านที่ได้
เป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์นะครับงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารองค์หลวงปู่นะครับจำนวน 30,000 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วก็มีนะครับญาติพี่น้องนะครับศรัทธาญาติโยมนะครับพี่น้องที่เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ยังมี นะครับมีเจ้าภาพร่วมสมทบอีกนะครับ คุณสมคิดเย็นสวงนะครับมา ร่วมเป็นเจ้าภาพ 2,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณประภานะครับโสรสจินดานะครับก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมครับแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับ 2,000 บาทนะครับ จะได้กรอบไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับส่วนท่านบูชาผ้าไตรนะครับตามกำลังศรัทธานี้เรามีรูปเหมือนองค์หลวงปู่นะครับแต่เราไม่ได้ใส่กรอบให้นะครับถ้าอยากได้เป็นกรอบนี่300 บาทนะครับอนุโมทนาบุญนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับถ้าหนังสือนะครับหนังสือนะครับถ้าเป็นปกธรรมดานี่ทำบุญ200 บาทได้แม่เด้อนะครับกันเป็นปกแข็งเนี่ยร่วมทำบุญ500 บาทนะครับแล้วก็รูป ถือเอาแม่ 300 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุ นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยแล้วก็ เหรียญหลวงปู่นะครับเหรียญหลวงปู่ตอนนี้ก็
บูชาคณะถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตนะครับมันเป็นธุรกิจการค้าอันนี้ทั้งทำบุญทั้งทำบูชาในวัดนะครับ ถ่ายรูปได้แต่วันนี้เอาท่านเอารูปกรอบมาให้บูชามันไม่ได้ นับจากนั้นไม่ได้ไม่ได้ใส่กรอบต้องไปใส่ข้างนอกครับจะไปใส่ตรงนี้ มันไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะ ถ่ายรูปท่านก็ถ่ายรูปของเขาไปถ่ายได้ แต่จะเอามานั่งใส่กรอบตรงนี้มันไม่ใช่ร้านใส่รูปกรอบนะครับ ใส่กรอบไปใส่ข้างนอกนะครับไม่ดูเหมาะสมจะไปเอาหลวงปู่เป็นการค้าเกินไป
ครับผมก็ อย่างที่คุณพ่อแจ้งเนาะถ่ายได้ครับเราไม่ได้ห้าม <laughs> ถ่ายได้นะครับแต่ว่าก็ไปรออยู่หน้าวัดเนาะนะครับก็จะใส่กรอบแล้วก็จะ เก็บเงินอะไรอย่างต่างๆก็เป็นส่วนของ